ออกอาการหาคนต่อไป นี่แหละอาการรักมันจืดจาง มันเกิดจากรักป่วยแต่เข้าใจไม่ต้องเป็นห่วง มันคือความจริงในวันนี้ แค่การต้องรำลา สวัสดีค่ะ อ้อนลัคนาค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ near game
ไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ก็รู้ว่าเธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy เชื่อว่าเพื่อนกับเพื่อนถ้าเธอยืนยันว่าเขาเป็นเพื่อนเพื่อนชัดๆเลยเพื่อนก็ได้อบไหล
เพลย์พาร์ค present เนี่ยเกม
สวัสดีครับ อยู่ผม djbbm นะผมกับรายการ near game รายการที่จะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสกับสังคมของคนเล่นเกมมากขึ้นนะครับวันนี้หลายคนถามว่าทำไมผมถึงใส่ชุดแบบนี้ ก็ทีมงานแหละครับเอามาให้ผมใส่ผมออกจากบ้านผมจะกล้าเหรอครับแบบเนี้ยก็ เข้าคอนเซ็ปต์นิดนึงกับเกม Audition นั่นเองครับ เกมเนี้ยนะผมก็สร้างกลุ่มเพื่อนกลุ่มพี่น้องแล้วหรือเป็นกลุ่มสังคมใหม่เยอะมากบางคนบอกเฮ้ยจะมีจริงเหรอคนที่เขาเป็นเพื่อนกันจริงๆในเกมแล้วมารู้จักในชีวิตจริงๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาแนะนำขาแดนคนหนึ่งของเกม Audition กันครับนะผมเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ป่วยวิชุดานะคะ อยู่แฟมเวอร์เน่อีซี่นะคะ ตัวละครในเกมชื่อ VNZ โคนี่ค่ะ
แล้วเป็นมายังไงถึงมาเล่นเกมนี้ครับ
ก็แรกๆมันก็มีเพื่อนอ่ะ มันก็เลยเล่นได้เรื่อยๆ ก็เลยไปเจอกลุ่มเพื่อนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆอย่างเงี้ย นานๆเข้ามันก็ซีกัน จนทุกวันนี้ก็ยังเล่นด้วยกันอยู่
ก็คือว่าเล่นเกมมีเพื่อนในเกมแล้วมาเจอกันในชีวิตจริงๆด้วยเป็นไงครับเป็นไปได้นะครับผมแล้วที่ได้ข่าวมาว่าน้องเล่นเกม Audition เนี่ยโหมันกำลังฮือฮากันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยกับคนคนนั้นน่ะ
คนไหน
คน ที่อยู่ในเกมอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยคนนั้นอักษรย่อบอใบไม้อ่ะใคร
คนไหน <laughs> ว่าจริง
ข่าวลือหรือข่าวจริงครับ
ข่าวจริง แต่ว่าก็เราก็คุยเหมือนกับเป็นเพื่อนด้วย เป็นแฟนด้วย เป็นพี่ด้วย เป็นน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแลกันหลายๆอย่าง
ใครจีบใครก่อน
เขาจีบหนู แต่ว่ามันมีหลายคนที่ถามมากว่าแบบเออใครเป็นคนจีบใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือแบบพี่ดูหน้าหนูด้วย
อ๋อพี่เห็นอย่างนี้หลายคนนะเนี่ยดูหน้าหนูด้วยดูหน้าพอไปถามผู้ชายโอ้ยเขามาจีบผมก่อนเนี่ยผมเล่นของผมอยู่นี่นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ปะ เออใช่ใช่ใช่ แต่คือแบบเขาอะเป็นคนมาจีบหนูถ้าหนูไม่รู้จักเขาหนูจะไปจีบเขาได้ยังไง
ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแต่มารู้จักกันในเกม audition
ก็คืองาน ATC อย่างเงี้ยหนูก็ไปงานเชียร์เพื่อนไงแล้วแบงค์อ่ะเขาก็
เดี๋ยวแบงค์นี่คือใครครับเมื่อกี้ยังไม่ทันบอกชื่ออะไรเลยนี่เปิดเผยออกมาเองเลยเนี่ย ต่อ
คือเพื่อนของหนูที่ไปเชียร์เป็นเพื่อนเขาก็เลยได้มาเจอกันในเกม
อ๋อ แล้วมั่นใจได้ไงว่าเอ้ยเขาหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบในเกมอะยังไงก็ไม่เห็นหน้าอยู่แล้วใช่ปะแล้วคือแบบแต่งตัวมาในเกมอย่างเงี้ยก็แต่งมาแบบเกรียนๆเหมือนพี่อะ เออมาชวนเต้นนู่นเต้นนี่
เราก็บาจีเต้นตามเขาด้วย
เราก็ไปเล่นกับเขา
เราแอบชอบเขาหรือเปล่าตั้งแต่แรกในงานแล้วหรือเปล่า
ไม่หนูยังไม่เห็นหน้าเขาเลยในงานแต่เขาว่าเห็นหนูแล้วทีนี้มันก็กดโหมดคู่รักมาตอนสุดท้ายมันก็ส่งกระซิบมาว่าแบบถ้าเกิดว่าจะแต่งงานกันอ่ะก็ให้แบบกดตกลงไปก็แบบเออแต่งก็ได้อะไรเงี้ยพอแต่งงานกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะแบบแลก
เอ้าจริงเหรอ
ID กันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะบอกว่าเออเนี่ยจะเป็นอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังมากเลยเพราะว่าโดนแฮ็กจาก
ไม่กลัวโดนแฮ็กเหรอ อืม
ID คู่เต้นอ่ะเยอะมาก
อ๋อก็คือแต่งงานปุ๊บคุยกันเฮ้ยขอดีมาเล่นบ้างทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ เออ เออใช่ใช่ก็แบบโดนแต่หนูตอนนั้นหนูก็ไม่คิดอะไรแล้วคือแบบ ID มันอ่ะมีมงกุฎไง
มงกุฎนี่เอาไปทำอะไรได้ครับ
มงกุฎคือเหมือนกับเขาแข่งแบบแชมป์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเทพเท่านั้นถึงจะมีได้
ใช่ใช่เขาแบบมีมงกุฎไงแต่ ID หนูไม่มีอะไรเลยเติม cash เยอะอย่างเดียว
ใครเป็นคนขอแลกใครก่อนเนี่ย
เขาเป็นคนขอแลกหนูหนูไม่ไปแลกกับเขาหรอก
อ๋อ อ๋อ เขามีมงกุฎนะ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาด้วย
เพราะว่าตอนแรกที่แต่งกันอ่ะหนูก็ไม่รู้เขามีอะไรบ้างก็ขอแลกกับเขาไปอะไรเงี้ยเออก็แลกไอดีก็แลกเบอร์ด้วยก็เลยได้คุยโทรศัพท์กันแล้วก็แบบมารู้ว่าแบบเรียนโรงเรียนใกล้ๆกันก็เลยนัดเจอกัน
อืม ก็เจอกันในเกมรักกันในเกมแล้วไม่คิดว่าในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยเขาจีบเราได้ แล้วเขาก็จีบคนอื่นได้เหมือนกันเคยคิดไหม
ไม่เคยเลย
คือไว้ใจ
มันก็ไม่
จะบอกว่าหน้าตาเขาแย่ใช่ไหมเนี่ยมาจีบใครไม่ได้เนี่ยทำไมต้องอ้ำอึ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่า ไม่ใช่บอกว่าเขาแย่แต่แบบเล่นเกมอย่างเงี้ยคือคนก็รู้เยอะนะว่าแบบเออ
เพราะว่าพี่มีประสบการณ์ไงโลกออนไลน์เนี่ย
เอม มี่หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อย
อ่ะแล้วคนนี้เจอกันยังไงอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่ถามก่อนไม่บอกว่าคือตอนนั้นก็เล่น audition เหมือนกันแล้วก็เห็นผู้หญิงแต่งตัวน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเขามาคุยกับเราเราก็เกิดความรู้สึกแบบเฮ้ยคนคนนี้ทำไมพูดจาดีจังพอนัดเกินจริงวันนั้นโอ้โห ไอ้เอาตุ่มมังกรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยพี่วิ่งกลับห้องเลยนะ
โอ้ยแย่มากสงสารผู้หญิงอะ
มันเป็นความผิดพลาดในชีวิตใครก็ไม่รู้นะ
เราเข็ดไหมเราเข็ดไหม
ก็ยังไม่เข็ดยังมีอีกหลายกรณีสำหรับความรักในโลกออนไลน์เนี่ย
แต่ได้เอมมี่มาใช่ไหม
ยังไม่จบไงประเด็นนี้ยังไม่จบนะเนี่ย <laughs> อย่าเรื่องนี้อย่านะผมขอเรื่องหนึ่งนะ <laughs> นี่พี่แซวออกเลย ครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมมีอีกท่านหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เกิดความรักในเกม Audition เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าเขาคนนั้นเป็นใครครับเดี๋ยวทีมงานรบกวนเอาอุปกรณ์มานิดนึงครับ วันนี้จะเป็นการพูดคุยนะครับผมผ่านสกายสดๆกันเลยนะครับ วันนี้ก็ นี่ครับอยู่กันตรงหน้าตรงนี้แล้วนะครับผมก็อยากให้น้องเขาแนะนำตัวดีกว่า ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่ออากิราครับชื่อเล่นชื่อโลครับ
แล้วตัวละครในเกมชื่ออะไรครับ
ก็เมื่อก่อนก็จีดากอนนะครับ
เอาตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปละเป็นอาคิราแล้วก็โล
แล้วอยู่แฟมอะไรนะอยู่แฟม
ชื่อเนี่ย แฟมชื่อไซอันครับเล่นอยู่3/5
เลเวลอะไรคะเลเวล
ก็เวล74ครับ
แล้วมีคนเขาบอกมาว่าเนี่ยเราเล่นเกมเนี้ยแล้วเราแอบไม่แอบดิคือคบคนคนหนึงอยู่หรือเปล่า
อ๋อมีครับ
นะผมและคนคนนั้นก็คือ
ก็กับไอซ์ครับ
กับไอนี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายครับพี่อืม
เป็นผู้ชายแล้วเราล่ะ
แล้วพี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอ้ยสงสัยดิ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาแบบชัดเจนเลยนะ
เรา
ถ้าเราบอกเราเป็นผู้หญิงอ่ะ
เสียงได้แต่ว่าป่วยเคยเห็นรูปรูปไม่ใช่
ได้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 
บัตรประชาชนเราเป็นนายหรือเป็นนางสาวครับ
ตอบยาก
นางสาวพี่เออ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริง
เป็นนางสาวจริงเหรอเนี่ย
นางสาวไงจริง
ทำไมแบบเราก็เหมือนผู้ชายนะ
ไม่เหมือนพี่พี่ดูปะ
เอออย่าเอางี้แล้วเราเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหมครับ
แล้ว
ก็เคยครับ
เอาแล้วเราเป็นผู้หญิงแล้วเราไปมีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วตอนนี้เรามามีแฟนผู้ชายแล้วผู้ชายชอบผู้ชายแล้วผู้หญิงชอบผู้หญิงแล้วผู้หญิงผู้ชาย งงตอนนี้คือสับสนมากเลย
ไม่รู้พี่มันก็ชอบหมดอะพี่ <laughs> ไม่เลือกละ
เขาชอบหมด คือผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แล้วเคยเจอกันจริงๆยังเจอตัวจริงๆกันยัง
ไปเจอจริงๆแล้วครับก็ถือว่าบ่อยอะปีเนี่ยแต่ปีที่แล้วไม่ค่อยบ่อย
เอางี้พี่ถามตรงนี้ต้องตรงเลย นะน้องเป็นรุกหรือเป็นรับครับ
ลุกครับ
น้องเป็นรุกโอเคจบนะชัดเจน สรุปว่าไอซ์เป็นรับ
ไอก็ไม่รับนะพี่
ฮะโอ้ยเดี๋ยวสลับกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำไมอะเรายังไม่มีอะไรกันนะ
อ๋อ เราไม่มีอะไรกันเราคบกันเฉยๆเราอยู่
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
ด้วยกันเฉยๆแล้วกอดถ่ายรูปอะไรกันเฉยๆ
อืมมากมากสุดมันไม่ถึงขั้นนั้นพี่ใช่ไม่
แล้วอย่างเงี้ยคบกันใน gameonline ในโลกออนไลน์อย่างเงี้ย กลัวไหมว่าเขาจะไปชอบคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเพราะ
มั่นใจในตัวไอซ์แต่ไอซ์อะไม่ควรจะมั่นใจในตัวโลครับ
มั่นใจใน
จริง
เอางี้ถามตรงๆเนี่ย ระหว่างพี่กับน้องป๋วยเนี่ยชอบคนไหน ถ้าให้เลือก
ป่วยครับ
คุณต้องตอบไม่คิดเลยนะน้องตอบแบบน้องไม่เลือกพี่มั้งเลยเหรอ
เอาทำไมอะพี่
พี่รู้แล้วทำไมน้องไม่เลือกพี่น้องเห็นพี่ใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ร้อนเหรอพี่เดี๋ยวนะพี่จะไปถ่ายรายการอะไรต่อครับทำไมต้องใช้ชุดอย่างนี้เหมือนชุดใน
ฮะ
audition สักชุดเหรอพี่
นั่นไง
ใช่เห็นไหมผมบอกแล้ว
มันเข้าคอนเซปต์ไงเห็นไหมเขามีชุดมีอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่ามองพี่แค่ชุดให้มองภายใน เข้าใจไหม ทำหน้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้นี่เป็นกระแสกันมากเลยในเกม Audition ทั้งทำคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยใครเป็นคนที่คิดริเริ่มทำคลิปบอกรักอะไรกันอย่างนี้ก่อนเนี่ยครับ
โลคิดพี่เพราะว่าโลเรียนอนิเมะไงโลก็แบบอะไรที่ตัวเองถนัดก็อยากจะทำให้เขาไง
เออเขาทำเก่งนะสวยด้วย
แล้วปลดแต่งงานกันยังเนี่ย
โลเล่นตัวชายไอก็เล่นตัวชายครับ
เฮ้ย
ที่จริงมันแต่งกันไม่ได้หรอก
อย่างนี้อยากให้เกมเพิ่มแผ่นแต่งงานที่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายไหม
เออใช่เราอยากให้มันเพิ่มนะ มันเพิ่มได้เหรอแต่เอ้ยเหมือนจะเห็นบางที่มันมีแต่ไม่รู้ว่ามันแต่งได้จริงๆอ่ะชายชายอะ
เอางี้
เนาะใช่
อืม อ่ะอันนี้คำถามสุดท้ายจริงๆแล้วถามถึงเรื่องทัศนคติเกี่ยวกับความรักในโลกออนไลน์นะครับ
คือโลอ่ะไม่ได้เป็นเกย์
อืม
โลแบบชอบใครแล้วก็สามารถชอบได้หมดแต่พอดีคนที่เข้ามาเขาเป็นผู้ชายแล้วก็ไม่รังเกียจเขาทุกคนก็เท่าๆกันอ่ะเราก็ไม่ซีเรียสเราก็ไม่มีอะไรดีมากมายต้องไป กะเกณฑ์อะไรแย่ๆครับ อืม
ก็ให้น้องโลฝากอะไรถึงเรื่องการคบกันในเกมออนไลน์หน่อยครับนิดนึงนิดนึง
ฝากเรื่องคบกันในเกม
ก็ในเกมนอกเกมมันก็สำคัญเท่ากันนะครับถ้าในเกมคบก็คือคบนอกเกมด้วย ความสำคัญก็เท่ากันเออความรู้สึกที่เขาให้มามันก็คือความจริงความรู้สึกจริงๆอ่ะเราก็ต้องแบบจริงใจกลับเข้าไปครับอืม
ก็ต้องขอขอบคุณน้องโลด้วยแล้วกันนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับของเราในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวก็
อืม ครับ
ไว้เจอกันในเกมแล้วกันเจอกับพี่หน่อยไหมพี่ก็เล่นนะครับนายแสนดีลองไปแอดหาเอา
พี่เล่นเกมไหมเหรอเราเห็นพี่เล่นในแคมฟ็อก
อะ เอ้ย
เฮ้ย
พี่เนี่ย16ทิศพี่ก็กดมาแล้ว
เดี๋ยวพี่กดอีกแล้วพี่16ทิศ
เอ้าทำไมในเกมมันมีกี่ทิศ
แปด
เอาไป8เหรอเอาเหรอเอาลองพี่โทษทีเกมผิดแล้วล่ะ นี่ก็เป็นนะครับอีกหนึ่งคู่ในเกม Audition เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นพิเศษก็คือเป็น
เดี๋ยวเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงพี่เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ก็เป็นคู่จิ้นแล้วกันแล้วแต่คนจะไปจินตนาการเอาเองแล้วกันนะครับก็คุยกับน้องโลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาที่น้องป๋วยอีกรอบนึงแล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะโฟนไปหาน้องแบงค์ซึ่งเป็นแฟนน้องป๋วยเขา
โฟนแบบไหนที่ด่าขายตรงหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นโฟนแบบทดสอบลองใจดูว่าเฮ้ยเขารักเราจริงปะเนี่ยอะไรอย่างงี้เอางี้เอาของน้องเขาเลยดีกว่าจะได้เนียนนะจะได้เนียน
เอาเลยนะ
ดังสุดยัง
ได้อยู่นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแบงค์
ฮัลโหล ฮะ
นี่เราต้นนะ
อ่า
คือเราเป็นเพื่อนสนิทกับป๋วยอ่ะ แต่แบบว่าไม่รู้เราไม่รู้จะพูดยังไงเอาความรู้สึกเราเลยนะคือแบบเราแอบชอบป๋วยอ่ะขอได้ไหมผู้หญิงคนเนี้ย
อ่า
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะเฮ้ยนี่เราถามนายตรงๆเลยนะเราขอได้ไหมผู้หญิงคนเนี้ย
ไม่ให้อ่ะ
เอาก็จะเอาอ่ะเราจะขำกบเกลื่อนไปทำไมอ่ะถ้าเราจะเอาเราชอบอ่ะแล้วป่วยก็ชอบเรามากด้วยไม่เชื่อถามได้เลยป่วย
ก็ไม่ให้อ่ะ
อืม
ตอบเข้าไปดิ
เธอคุยกับเขาสิ
เดี๋ยวเอาดีเจมาเราคุยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวนี้ชักหากินยากแล้วเนี่ยโทรหาใครก็คนจำได้หมด
โอ้ยดีเจ BBM ว่าแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์เลยนะกันเดี๋ยวมีคำถามคาใจเลยเมื่อกี้ใครเป็นคนจีบใครก่อนแล้วน้องป่วยเขาบอกว่าแบงค์เนี่ยมาจีบเขาก่อนจริงหรือเปล่าครับ
จริงหรือเปล่าไม่จริงครับ
นั่นไงนั่นไง
เห็นว่า ต้องมันหาคำตอบไม่ได้ไงคำถามนี้
ไม่จริงใครตกลงเขามาจีบเราก่อนใช่ไหม
ก็ตอนแรก ก็คุยกันในเกม
เอางี้ใครไปทักใครก่อน
เออ แล้วผมทักก่อน
เราทักก่อนเอ้าเราทักก่อนก็แสดงว่าเราไปจีบเขาก่อนดิ
ไม่ใช่เราไม่ได้ทักแบบจีบไง
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะแม่อยู่นะแม่เขาอยู่นะ
ฮะแล้วคราวนี้ผมก็เล่นอยู่คนเดียวแล้วป่วยก็กลับเข้ามาเล่นด้วย
อ้าวยังไงเยอะ
ไม่ใช่คือแบบในห้องตอนแรกมีเพื่อนเต้นเยอะๆแล้วเพื่อนก็ออกไปเหลือป่วยกับเขาสองคน
ก็เลยชวนเขามาเล่นด้วย
อืม
เอางี้น้องป่วยเขาบอกว่าเราเนี่ยส่ง message ไปหาเขาก่อนให้เขาโทรกลับมาคุยเนี่ยจริงเปล่า
ผมส่งไปว่าฝันดีแล้วเขาก็เลยโทรหาเฉยเลย
ไม่เขาบอกว่าถ้ายังไม่นอนก็โทรคุยกัน
เอาแล้วเอาแล้วมีหลักฐานไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอายังไงเนี่ย
โทรไปว่าฝันดี
รักกันมากสินะ
ใช่ครับ
ขอได้ไหมเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย
ไม่ได้ครับ
เอาโอ้ไม่ได้ก็ไม่เอาหรอกโอ้โห
ก็ไม่ได้ให้แล้ว
ถามจริงๆตอนแรกขำกบเกลื่อนทำไมเนี่ย
ตอนแรกผมรู้อยู่แล้วเป็นใคร
รู้เลยเหรอ
คนกันได้
เขาบอกว่าเป็นแฟนคลับตัวยง
มันเหมือนเลยเหรอยังไม่
เหมือนที่พี่โทรหาคนชื่อฝนเลยเนี่ยเหมือนกันเลย
โอ้โห ตายแล้วตายแล้วหรือต้องไปเปลี่ยนมุกแล้วเนี่ย นะครับผมโอเควันนี้ก็รบกวนเวลาน้องแบงค์แค่นี้แล้วกันนะวันนี้พี่ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
โอเคครับสวัสดีครับ เอาเป็นว่านะผมฝากกิจกรรมกับท้ายรายการเทปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะผมวันนี้ผม DJ BBM ครับกับ
ป่วยวิชุดาค่ะ
ครับผมต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือรายชื่อ 10 ผู้โชคดีจากกิจกรรม ร้องลารักที่มาร่วมดราม่ากันได้ปวดร้าวแบบสุดๆ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากร้องลารักแบบจัดเต็มกันต่อ ก็เข้าไปได้เลยที่ superstar.playpark.com ติดตามกิจกรรมและร่วมสนุกกับรายการ near game ได้ที่ playpark.com ที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ ฟุตบอลคลับเมเนเจอร์และรายการ near game ขอเชิญเพื่อนๆ ร่วมสนุกกับกิจกรรม สุดยอดกุนซือมือฉมัง ง่ายๆ แค่บอกว่าผู้จัดการทีมฟุตบอลคนไหนในโลกที่โดนใจคุณพร้อมเหตุผล 10 คอมเมนต์จี๊ดกระแทกใจรับไปเลย master code คนละ 2 รางวัล ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 กรกฎาคม ประกาศผลในรายการ near game EP 4 อย่ารอช้าผู้โชคดีอาจเป็นคุณ